สวัสดีค่ะ ถึงเวลาที่เราจะมาฟังเพลงเพราะๆกับดนตรีดีๆ นี่คือรายการดนตรีกวีศิลป์ค่ะ รายการดนตรีกวีศิลป์นะคะ เคยได้นำเสนอบทเพลงแนวธรรมะมาแล้วเนี่ยถึงสองครั้ง อย่างที่ไอเคยบอกแล้วค่ะว่าบทเพลงแนวนี้เนี่ยหาฟังกันได้ยากมากเหลือเกินนะคะ แต่ว่าเมื่อประมาณ ห้า ปีที่แล้วนะคะ มีกลุ่มนักดนตรีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งได้แต่งเพลงแนวธรรมะ และนำเพลงของเขานะคะพุ่งสู่ชาร์ตของคลื่นวิทยุอันดับต้นๆของวัยรุ่นเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ครองใจวัยรุ่นมานานแสนนานเลย วันนี้ดนตรีกวีศิลป์ภูมิใจนำเสนอ เรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธาค่ะ
พวกเราที่เป็นชาวพุทธ ทุกคนต้องพึ่งตนเอง จิตใจเป็นนักเลง ไม่ต้องเกรงต้องกลัวสิ่งใด อยากได้สิ่งไหนขอให้จงว่า และจงตั้งใจในการกระทำวิสาขบูชานับเป็นวันสำคัญของโลกทรงค้นพบสัจธรรมชี้นำทางแก่ชาวโลกเรา กำหนดเป็นแปดหมื่นสี่พันขันธ์ทุกคนทางรวมอยู่ที่ใจ จิตใจของท่านเป็นทุน เกื้อหนุนพระคุณ บูชาพระพุทธเจ้า หากวันนี้ไม่ขัดสน อยู่อย่างจนจะไม่จน หากวันนี้ยังไม่รวย อยู่อย่างรวยจะไม่รวย
กลุ่มเรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธา พวกเขาเป็นใคร รวมตัวกันได้ยังไง และก็ได้รับแรงบันดาลใจกันมาจากไหนนะคะ ถึงได้กล้าที่จะแต่งเพลงแบบนี้ และที่สำคัญโดนใจวัยรุ่นซะด้วยสิคะไอ้ว่าเราลองไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
คือส่วนตัวผมเนี่ยอาชีพวิศวกรนะฮะแล้วก็มีงานอดิเรกแต่งเพลงเล่นๆของเรานะแล้วอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยประมาณปีสี่ห้านะฮะเราก็เขียนเพลงขึ้นมากลายเป็นเพลงธรรมะ เก็บไปเรื่อยๆประมาณสักสิบกว่าเพลง เพื่อนๆที่ฟังด้วยกันเขาก็รู้สึกว่าคิดว่ามันเป็นประโยชน์น่าจะทำเผยแพร่ไปเขาก็ยุให้เราทำ แล้วเราก็พอว่างๆจากทำงานนะฮะช่วงพักเที่ยงเราก็โทรหาค่ายเพลง ต่างๆนะฮะทุกๆค่ายเกือบทุกค่ายในประเทศไทยว่างั้นเถอะ คำแรกที่เขาบอกว่าเพลงธรรมะเหรอ มันจะขายได้เหรอนะก็บอกว่าปฏิเสธ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปฏิเสธ นะ สิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าให้เอา demo ไปทิ้งไว้ แล้วเดี๋ยวว่างๆจะหยิบดูนะเราก็เกือบท้อแล้วเราก็เกือบท้อแท้ทำไปทำมาก็มาเจอ คนใจบุญนะฮะคือคุณต่อยเทิดศักดิ์จันปานอยู่ที่ซีเนดิจิตอลนะเราก็ขายไอเดียเขาเขาก็เห็นว่าเนื้อเพลงของเราเนี่ยมันแปลกดี มันเป็นประโยชน์ต่อสังคมแล้วก็บอกว่าน้องทำแล้วมันจะได้บุญนะเขาก็เลยรับทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะโดยรวบรวมน้องๆจากคนดนตรีด้วยกันนะฮะมาจากหลายค่ายหลายฝ่าย ส่วนใหญ่ที่มานี่ไม่คิดตังค์เลยนะฮะ แรกๆนะแต่เราก็ทำในราคาวัดให้น้องๆในราคาวัดไปนะทำเป็นโปรเจกต์ขึ้นมาชื่องานเกาะบันไดวัด กลุ่มเราก็ส่งเพลงนี้ไปให้ Fat Radio เพลงแรกที่ส่งไปคือเพลงเรื่องนิดเดียว ตอนที่ส่งไปยังไม่มีชื่อชื่อกลุ่มเลยนะฮะ ทำเป็นคล้ายๆซองผ้าป่าส่งไป ซองผ้าป่านี่จะขึ้นต้นด้วยคำว่าเรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธาปรากฏว่าเพลงมันติดชาร์ต คนที่แฟตเขาก็เลยเรียกเราว่าพี่แอดจะเรียกอะไรดีเรียกกลุ่มเรียนเชิญได้ไหมเรียนเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยก็เลยได้ชื่อตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมานะครับ ก็เลยได้เป็นงานออกประมาณมิถุนาปีสี่เจ็ดนะครับงานนี้พอออกไปปั๊บก็ได้รางวัล คมชัดลึกแฮมเบอร์เกอร์อวอร์ดต้นโพทอง